สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้ ก็มาปลูกหญ้ากันนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ได้หญ้ามาเสริมนิดๆหน่อยๆก็เอามาปลูกตามเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ได้ครึ่งรถนะคะ นี่ ได้ครึ่งรถจ้านี่นะคะ ตรงนี้ก็ปลูกแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่ก็ได้คนละหนึ่งไร่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะแม่ควานก็เอามาปลูก แล้วนะคะ เสริมเติมกันไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเราก็ไม่มีพันธุ์ที่จะ ปลูกเต็มครั้งเดียวเลยนะคะ ก็อาศัยว่ายอดให้ยายนวลทานนะคะ ต้นก็ มาปลูกนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์บางเจ้าก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ เท่าหัวเข่าก็มีเลยนะคะ บางเจ้าก็ยังไม่ปลูกนะคะ บางเจ้าของก็ยังไม่ปลูก บางเจ้าของก็ต้นใหญ่สูงแล้วนะคะ นี่จะเป็นดงนะคะ ป่าสายโทเขาเรียกดงป่าสายโทนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็พากันมาปลูกนะคะ ที่เห็นเป็นรถปิกออกปิกอัพนั่นแหละค่ะเขาเอาหญ้ามาปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนกำลังตกชุ่มเลยนะคะ ตกชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นี่หญ้าของเรานะคะ อืมก็เสริมทับเสริมเติมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมีแม่ควานไม่มีหญ้านะคะ ก็อาศัยยอดให้คุณยายนะคะ ต้นลำต้นก็เอามาปลูกนะคะ นี่นะคะ ก็จากบ้านมาถึงนี่ก็ประมาณสองกิโลสามกิโลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาก็ไกลพอสมควร แม่ควานก็ต้องบุกลุยดินลุยโคลนมานะคะ นี่นะคะ มอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ พ่วงมาเลยนะคะ จะเป็นรถเข็นเล็กๆของเรานะคะ มาเสริมเติมไปเรื่อยๆนะคะกำลังน้อยพลังน้อยก็ต้องทำตาม นะคะทำตามความน้อยของเรานะคะ นี่นะคะอืม เอาเดี๋ยวแม่ควานจะสาธิตให้ดูนะคะ คุณแม่พ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ โอ้โห มีน้ำนะคะ มีปุ๋ยนะคะ สัมภาระของเรานะคะ มีปุ๋ยด้วยนะคะ มีปุ๋ยนะคะ มีน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ สาธิตปลูกให้ดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะจะทำ ได้เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทายจุต้นด้วยนะ นี่นะคะ สัมภาระของเรานะคะ เอาออกจากรถเข็นก่อนนะคะเดี๋ยวอันนี้คือเอ๊ะทายให้ให้ นี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ท้ายต้น
เข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเอามีดขอมีดก่อนนะคะ อันไหนยาวนะคะเราก็จะตัด นี่นะคะบอกคุณแม่คะ อันไหนยาวเราก็จะตัดครึ่งครึ่ง เพื่อจะไม่ให้มันดูดขึ้นนะคะ ถ่ายจะบันทึกเดียวไอ้ไม้การถ่ายรูป
อย่าโวเวลาไทย ถ้าโวให้นุ่มกับไทยนึงหลอกลงบ่
นี่นะคะ จ้า เราลงปุ๋ยก่อนนะคะ
พอแล้ววะเกลืองแล้วนี่ห้านาทีแล้ว อืม เอ๊ะมานี่ให้
ค่ะจากนั้นพ่อควานก็จะถมนะคะจะกลบปนเมย นี่นะคะ
ตกง่ายวะ
นี่นะคะพ่อควานพ่อยังไง พ่อควานก็จะ เอาดินกลบนะคะ เออเออเออทางที่กับบุญเกเกเอลิมลิมจะแอนดี้วันนี้กัดระวัง นี่นะคะก็จะเป็นการกลบนะคะกลบให้พ้นเอเออูเราจุญ เราได้ฟืนอย่างดีเลยนะคะ ไว้กลับบ้านนะคะ นี่นี่นี่ กลบกลบไอ้ทั่วเออแต่จะต้องกับบัน จะกลบบางๆนะคะเดี๋ยวหญ้าจะไม่ขึ้นค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ เออฟืน ฟืนเดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยนะคะจะกองไว้จะใส่ถุงปุ๋ย กลับบ้านนี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะสะสมเติมไปเรื่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่วยเหลือเมตตาคุณคุณยายนวลจันทร์นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ขาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะเป็ดเป็ด นี่นะคะ แล้วก็เราจะเติมเสริมไปเรื่อยๆนะคะเพราะแม่ควานก็ยังไม่มีพันธุ์หญ้านะคะอาศัยหญ้าตัวเองที่สวนเล็กๆน้อยๆนะคะยอดก็ไว้ให้คุณยายค่ะ ลำต้นก็เอามาปลูกนะคะ แต่ก็ไกลพอสมควรนะคะประมาณ สองถึงสาม กิโลนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ กลับไปจากนี้ก็จะไปหาต้นอีกนะคะก็จะเสริมเติมอีกนะคะ วันเอเวทเวทเออ นี่นะคะ จะเสริมเติมอีกนะคะ นี่นะคะขาวๆนี่ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะแม่ควานจะรองพื้นก่อนนะคะถ้าอย่างนั้น หญ้าก็ไม่ไม่ค่อยจะขึ้นนะคะ นี่นะคะต้องเอาให้พ้นนะคะ นี่นี่ นี่นะคะให้พ้นนะคะพ้นดินนะคะ โอ้ยงจิวิวาตึนย จะตันเนี่ยตันไอ้ดันไอ้ดงบี แอลเนี่ยก็บันบัน นี่นะคะ เออปะวันในกอดระวังทำไมเอ็นดีเลยปะกอดระวัง
อย่าโอ้เวลาถ่ายคลิป
นี่นะคะก็เดี๋ยวแม่ควานก็จะเอาหญ้าลงอีกนะคะ ลงจนหมดนี่นะคะแล้วก็โรยปุ๋ยตามไปเรื่อยๆนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้ากราบขอบพระคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้นะคะเพียงคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็จะต้องลงหญ้าอีกนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋ากลับไปก็จะไปฟันหญ้า มาอีกนะคะเพื่อจะเอาลำต้นอีกนะคะยอดก็ให้คุณยายได้ทานนะคะ แม่ควานขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ